เยอะ
ตูนตูน หายใจ แต่ มาเธอ
หายใจ
คนละหมดไป
เอ๊ะเอ๊ะ ไม่มีเธอ
เอาเหรอ เอาเหรอ
โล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 
กัน เธอเตรียมหัวใจมาก่อน เตรียมจะหายไป อย่างใจร้อน จบทุกอย่างที่สองเราเคยฝันไป ชุดนอนที่เคยสวมใส่ ของขวัญรูปใจ อยู่มุมไหน เก็บทุกอย่างที่เหลือร่องรอยหายไป เมื่อเธอเอาความฝันวันนั้นที่มีกันเก็บไว้ ที่อ่อนโยนความหวานคอยยิ้มสวยงามที่ได้ ส่วนใจเธอนั้น ต้องการอะไรจะเอาชีวิตเพื่อคนคนนี้จากไป แต่เธอไม่อาจเอารักไปจากหัวใจ เรื่องราว
พร้อมนะครับ คอนเสิร์ตนี้ผมตั้งให้
ตอนนี้สำหรับคนไม่มีแฟนแล้วอ่ะ
คนโสดดูฟรีคนมีแฟนจ่ายกัน
เฮ้ยอย่าเปลี่ยนอย่าเปลี่ยน
คนโสดยกมือขึ้นหน่อยครับ
รอ
กัน
โสดครับโสดใครโสดยกมือขึ้นหน่อยครับ
มันคน
มีตัวเดียวนะครับ
แตกสลาย ความทรงจำไม่ลบเลือนจากหัวใจ
เย้
เหมือนเธอเอาความฝันวันนั้นที่มีกันเก็บเอาไป เสียงอ่อนโยนความหวานรอยยิ้มที่สวยงามสิ่งใดๆส่งแต่ใจเธอนั้น
ไอ้หวังว่าพรุ่งนี้ หวังว่าพรุ่งนี้จะไม่มาเล่นอีกนะ
ได้บอกเขาบอกว่าพรุ่งนี้ป้าเขาจะไม่ไล่เราออก ปิดไปปิดไป
ปิดปิดไฟสักพักนะ
จะมาลงเลย